เอาเฮ้ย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 
ยิงเลย อืมไม่ยิงเลยแจ้
ไปพี่เล็กไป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  แดงแดงเชียร์แดงด้วย เฮ้ย
เชียร์ใครวะ อะไรวะ
แดงยิง
เชียร์เชียร์ไม่ขึ้นเลยวะ มันไม่ใช่ไม่ถึงมันส่งไม่ตรง เฮ้ย ตะลิดไม่รับเหรอเว้ย
ไอ้โน้ตยิงเลยดิ ไป เชียร์แดงนะเชียร์แดงอยู่นะ
ยังไม่ออก ยังไม่ออก ออกอะไรล่ะผมยืนมองอยู่เนี่ย
ยัง
โอ้แกอยู่โน่นฉันอยู่เส้นเนี่ยโอ้โหไปโกงเขา
เอาไปเร็วเร็วเร็วเล่นเล่น
โกงมดหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
แดงยิงแดงยิง
โอ้ยมดกอกมาอย่างดีเลยออกเฉยอ่ะ
ใช่ไหมโบ๊ทยังไม่ออกใช่ไหม โบ๊ทโน้ตยังไม่ออกใช่ไหมเออ
ใช่
โอ้ย
ออกมาตั้งเกือบเม็ดหนึ่งนะเมื่อกี้ออก
ตัวคนมันออก
ตัวคนออกไง
เออ
ก็ออกแล้วไงตัวคนออก
แก้ไปแล้วแก้ไปแล้ว
ไปไปไป โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยยะ ออกคู่ไหม
โอ้โยกเชียร์ขึ้นเหรอ
เจียขึ้นแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ออกเชียร์ อย่าให้เขายิงนะอย่าให้เขายิงนะ
ไปยุ่งอะไรกับเขาออกมา
ไอ้ชอบไอ้ชอบเชียร์ฝั่งแดงแล้วมีเข้าหน้าเข้าตาเลยนะเมื่อกี้นะ
นี่ นี่ ออกมา
เฮ้ยอุดนะอุดนะเซนเตอร์
จานโนตไอ้โจ้มันเชียร์อยู่นะ
เชียร์อยู่นะ
ให้ยิงไม่เข้าลูกเมื่อกี้โอ้โห
ยิงมาแค่โดนค้อนโชคแน่ ค้อนฟาดหน้าขาแน่
เฮ้ยเราออกคู่เราก็เจอเนี่ย
เจอกันอีก
ชุดนี้อ่ะ
เจอเชือกเดียวกันอีกอะ
ชุดเดียวกันเลยอ่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้เราก็ออกคู่หรือเปล่าวะ
คู่ แก้ใส่หน่อยแก้ โอ้ให้เป็นเทพเลยตรงนี้
นำแล้ว
แชมป์น
หน้าหน้าหน้าเล็กเล็กไปแล้วเล็ก
เอาของ เอาอีกลูก ไปไปไป
โอ้ยตัวนี้ไว้ใจได้ไว้ใจชาติเนี่ย ให้สวยว่ะ
อย่าอย่ากล้องอย่ากล้อง
โดนลูกโดน โดน มดมดพาตัวด้วยแก้บ้างแก้บ้าง
แจ้
สวยพี่โอ้โห
โอ้ให้ไปเส้นนู้นจานโน้ตอ่ะโอ้ไม่ให้ว่ะลูกเนี้ย
ไปไปไป
เนี่ยจังหวะนี้ยิงได้เลย
เอ้ย ไอ้โชคไอ้โชคอีกแล้ว
เฮ้ยโชคไปจัดการหน่อยดิไปจัดการหน่อยดิ
จานุช ไอ้โชคได้แล้ว
โทษโทษโทษ
มาขอโทษไอ้โชคเลยมาขอโทษไอ้โชคเลย
ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประควางเลยเออเยี่ยม
เชียร์ขึ้นหน้าขึ้นตา
เจียเจียให้ออกคู่ใช่ไหม
เชียร์ออกคู่ดิ ไม่เชียร์แชมป์ออกคู่ดิ
เชียร์ให้แดงออกคู่เลย
ใช่ก็ให้แดงนำดิออกคู่ไง
ไปไง สองนาทีสองนาที
เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าถ้าฝั่งนี้เสมอออกคู่ทีมเดียวนะ
เอาเอา
พี่เล็กยิงอยู่ดิ
หน้ามาได้ไงตัวนั้น จานเอ็ม ใจระวังจานเอ็มเจ็บ จานเอ็มวิ่งดี เฮ้ยได้ตัวใหม่มาเล่นอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
มันมันยิงเบาๆกับเขาได้ลงเย็นยิงแฮมพอ แปะเบาๆกับเขาเรา มันใจเต็มที่คนไว้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกล้อง
เบาเบาเบา
ฮะ ลูกตายนะลูกตายนะ
ตายยัง
หมดแล้ว
ออกคู่คู่คู่